เหมือนอยู่ในฝันเลยนะ เห็นไหม มีปลาแล้วก็มีไอ้น้ำออกมาแบบนี้นะครับ ผมมารอบก่อนยังไม่มีเลยนะ นี่นะครับ เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ
ก็ที่เห็นนะฮะ
โอ้ขอบคุณครับ
ซิม
โดนลุงเขาวางยานะ <laughs>
เขาดีจริง
ปัจจุบันสำคัญที่สุด เราไม่ควรยึดติดกับอดีต สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานนะครับ ไร่เชิงตะวันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ทางเข้าเลยเนาะ นะบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีมาก นี่เป็นทางเข้านะครับ มันจะมีโคมแบบนี้เลย ออกแนวล้านนาหน่อยนะฮะ นี่เลย ตัวโครงสร้างก็จะเป็นไม้ทั้งหมดนะครับ อ่า นี่ข้างหน้าจะมีน้ำตกนะครับโอ้ยสวยมาก สวยมากเลย อันนี้ อันนี้เพิ่งเห็นนะ นี่เพิ่ง เพิ่งทำนะครับ ผมมารอบก่อนยังไม่มีเลยนะ นี่นะครับ เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ นี่นะ ผมมารอบก่อนยังไม่มีนะครับ ตัวนี้ ตรงนี้เนาะ สวยมาก สวยมาก เนี่ย ตรงนี้สามารถเข้าไป อ่า สักการะนะครับ เจ้าแม่กวนอิมได้ เดินไปเลย สวยมาก นี่เลยนะ ไม่มีละอองน้ำออกมาแบบฟุ้งๆเลย เข้ากับบรรยากาศมากนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วย นะครับ ทุกคนก็จะเห็นเนนนะครับ เป็นเนน อันนี้เป็น ปิดหูนะครับ ปิดตา ปิดปาก นะครับ แล้วก็เปิดใจ ก็มีพระพุทธรูปนะครับ อยู่ที่ใต้ต้นโพตรงนี้ด้วย นะ ลึกลับมาก อันนี้เพิ่งจะเคยเดินมานะครับ เป็นลานกว้างๆเลย อ้าวเป็นลานกว้างๆเลยนะครับมีพระพุทธรูปอยู่ใต้ต้นโพแบบนี้ด้วย นี่นะ อ่านี่เป็นลานกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ กว้างมาก ตรงกลางตรงกลางนู่นเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> น่าจะเป็นแบบอ่า ศิลปะนะศิลปะทาง ศิลปะทางธรรมนะ ประมาณนี้ ปกติพวกนี้จะเป็นร้านขายของนะ นะครับแต่เขาปิดกันไปหมดแล้วนะ เนี่ยแล้วก็จะมีป้ายที่ให้เขียนชื่อแล้วก็มาห้อย คุณแพรนะ เห็นไหม มีป้าย ป้ายที่มีชื่อนะครับเขียนแล้วก็ห้อย ปกติพวกนี้จะเป็นศูนย์การค้านะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับเห็นไหม ศูนย์ข้อมูลไร่เชิงตะวันครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ประมาณนี้อาจจะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะ เขาก็เลยไม่เปิดทำการ ตู้ เอ ที เอ็ม ยังมีอยู่นะครับ นะยังมีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่นะครับ ยังใช้ได้นะไฟติดอยู่ยังใช้ได้กดได้นะครับ มีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วย นี่เลย อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำหญิง ก็จะมีป้ายบอกทางไปกราบท่านวววชิระเมธีนะครับ มีห้องน้ำชายนะเข้าไปดูหน่อย อู้ยน้ำแรงน้ำแรง มาครับต่อครับต่อเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีโคมนะครับเป็นโคมแบบล้านนาเล็กๆแบบนี้ห้อยนะครับสวยงาม เนี่ยป้ายชื่อก็ยังมีอยู่เต็มเลยนะครับ คนมาคนมาเยอะเลยนะก็เหมือนจุดเช็คอินนะครับใครมาก็เขียนป้ายแล้วก็ห้อยไว้ นะครับ เยอะเลยนะ ตลอดทางเดินแบบนี้เลยนะฮะเห็นไหม แบบนี้เลย ยาวมากนี่เลยนะครับ อ่า นี่นะครับแล้วก็จะมีเป็นห้องหนังสือนะเป็นธรรมะติดปีกนะ นี่เลยนี่เลย เห็นไหมก็จะมีเณรนะครับถือหนังสืออยู่กับกองหนังสืออยู่ข้างๆแบบนี้นะก็มี ธรรมะติดปีกนะครับเป็นห้องหนังสือมีเจ้าหน้าที่อยู่นะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ นะครับเป็นหนังสือตัวนี้เป็นหนังสือขายดีนะครับ เลย เป็นหนังสือเกี่ยวกับธรรมะทั้งหมดเลย โอเค ไปไปต่อกันครับ ต่อเลย ต่อไปนะครับก็นี่จะเป็นห้องเสื้อผ้า อ่า นี่นะครับ เป็นของฝากทางปัญญานะครับ ก็เหมือนเป็นชุดนะเป็นชุด แบบนี้เลย ตรงนี้ เดินไปทางไหนวะเนี่ย เอ้า เดินผิดทาง อาคารทั้งหมดก็จะเป็นไม้นะโอ้ยไม้สวยมาก เห็นไหม เป็นไม้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยเป็นลานกว้างๆ ไกลมากสุดนู่นนะครับ อ๋อผมรู้แล้ว ลานกว้างๆเนี่ยเป็นลานจงกรม นะตรงนี้เป็นศูนย์วิปัสสนาสากลนะครับ เนี่ยเขาจะมานั่งสมาธิกันตรงนี้เลย นะเนี่ยนั่งสมาธิกันตรงเต็มนี้เลยนะครับเป็นอ่าแบบพระภิกษุสามเณรนะครับ นั่งสมาธิกันเต็มนี้เลย แล้วก็ถึงเวลาเดินจงกรม ก็จะมาเดินจงกรมกันตรงลานนี้ อันเนี้ยอันนี้ผมเดาเอาเองนะแต่คิดว่าตรงเนี้ยเป็นลานจงกรมแน่นอนเพราะว่าเขาเดินวน ใช่ไหมเขาจะเดินวนกันลานลานตรงนี้เลย นั่งสมาธิตรงนี้นะแล้วก็ไปเดินตรงนู้น นะ ปัจจุบันสำคัญที่สุดอ่ะอันนี้เป็นก็เหมือนคติสอนใจนะว่าปัจจุบันสำคัญที่สุดเราไม่ควรยึดติดกับอดีตนะครับ เราควร ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะครับอดีตที่ผ่านมานะครับอะไรที่ไม่ดีเราก็ทิ้งไป แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยก็จะมีป้ายชื่อป้ายไม้เช็คอินเต็มเลย นะ นะครับต่อเลยนะครับเมื่อกี้ก็เดินไปตรงนั้นนะครับหาร้านกาแฟกินนะตอนนี้ ข้างในนี้น่าจะมีร้านกาแฟนะ เดินเข้ามาข้างใน อุ้ยมีปลาคาร์ฟด้วยมีปลาคาร์ฟด้วย พันแสงรุ้งนะครับ นี่ไงร้านกาแฟ โอ้ดูปลาครับนะครับ เอ้ยว่าไงเด็กๆ สวยมาก ดูนะครับ เหมือนเหมือนอยู่ในฝันเลยนะเห็นไหม มีปลาแล้วก็มีไอน้ำออกมาแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็มี อืม มีอะไรขายไหมมีอะไร มี ร้านกาแฟกิน ไม่มีคนอยู่เลยนะ ร้านกาแฟข้างในสวยๆเลยนะ มีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีคนอยู่นะครับ อ่าอดกินกาแฟเลยเรา ต่อนะครับ เดินไปทางนี้นะครับ นี่นะเมื่อกี้เรายังไม่ได้เดินไปทางนี้นะครับตอนนี้จะเดินไปทางนี้เมื่อกี้ผมเดินมาสุดสุดทางนู้นแล้วไม่มีทางไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเดินไปทางนี้นะครับ
ถ้าตรงนี้ดูไหม
จำได้เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็น อะไรนะเป็นโคมใช่ไหม
ดอกกล้วย
เออตรงเนี้ยเมื่อก่อนมันจะเป็นโคมเป็นดอกกล้วยไม้นะครับเต็มนี่เลยนะแต่ตรงนี้เขาจะรื้อออกไปหมดแล้วนะครับ ไม่ได้มานานแล้วนะน่าจะเป็นปีละ เฮ้ยเฮ้ย ผมเห็นอะไรน่าสนใจนะครับ ผมเห็นอะไรน่าสนใจอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ เห็นไหม ผลไม้อะไรครับ เนี่ยผมไม่รู้จักเลยนะ อุ้ย ใครรู้จักบอกผมด้วยนะครับ เนี่ยมีผลเก่าๆร่วงเต็มเลย ลูกใหญ่มาก อันนี้กำปั้นผมนะ เห็นไหมโอ้โห ดกซะด้วยเต็มต้นเลย จริงๆมันจะเดินไปสุดฝั่งนู้นได้นะผมเคยเดินไปมันก็จะมีสระน้ำนะมีบ่อปลาอยู่ข้างหลังนู่นนะครับ แต่ตอนนี้ ทางเดินมันน่าจะไม่ค่อยดีแล้วมันเป็นหน้าฝนเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะผมผมคิดว่าน่าจะเป็นห้องน้ำนะครับ ก็มีทางเดิน ทางเดินขึ้นเป็นทางวีลแชร์นะครับ นี่เลยนะ โอ้ร่มรื่นนะครับ ตรงนี้ร่มรื่นดี เงียบสงบมากนะครับ ถ้าไม่มีเสียงตัดหญ้า <laughs> โอเค ไป เราเดินไปดูกันต่อ เฮ้ย มีซุ้มประตูหินด้วยนะ เห็นไหม นี่ ต่อนะครับ เดี๋ยวกลับเข้าทางเดินฝั่งนู้นดีกว่า ไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้เป็นสวนยางนะครับ เห็นไหม เป็นสวนยางนะ เป็นป่ายาง มันไม่มีทางเดินไปนะครับ เดี๋ยวเราเดิน เดินกลับไปฝั่งนู้นต่อ ฝั่งนู้นมันมีทางเดินนะครับ โอ้ นะครับ ม้า รูปปั้นม้านะครับ เมียวเมียว เมียวเมียวเมียว โอ้
อ๋อ สวกขนาด
มันมีอย่างให้กินล่ะชอบอ่ะ มีกาแฟไหมครับ
มีค่ะ
เอาอเมริกาโน่เย็นหนึ่งแก้วครับ โอ้หมดหมด
ระวังมดนะคะ
<laughs> หมดเยอะมากเลยนะครับ
เอาน้ำอะไร
อุ้ย มีร้านพิซซ่าด้วยนะ เห็นไหมครับ เนี่ยมีร้านพิซซ่าเตาถ่านด้วย แต่เขาไม่เปิดไปแล้ว ข้างในนี้จะเป็นร้านอาหารร้านกับข้าวนะครับ
รู้ยัง
ยังครับ <laughs> กินข้าวมาแล้ว
โอเค
<laughs> ขนมจีบแล้วครับ
ได้เลยใช่
อืม
ทำเองนะ
ทำเองนะครับ
ไม่ใช่ของ เซเว่น
<laughs> ไม่ใช่ของเซเว่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนเยอะไหมครับช่วงนี้
ก็ที่เห็นนะฮะ
โอ้ขอบคุณครับ
ซิม
<laughs>
ซิม อันนี้ไม่ร้อนนะ ซิมก่อน
เอานี่ชิม
อืมอันนี้ซิม
อืม
อืม เอาไม้มาปึ๊บ
อร่อยอร่อยครับ ชุดเท่าไหร่ครับ
ห้าลูก
ห้าลูกยี่สิบ
ยี่สิบ
โอเคเอาผมเอาห้าลูก
ห้าลูก
ครับอุ่นให้มันร้อนก่อนก็ได้นะครับ
โอเค
เดี๋ยวมาเอา
ได้ได้ได้
โดนลุงเขาวางยานะ
<laughs> ของเขาดีจริงๆเออ ไม่ไม่ให้ซิม
<laughs> เดี๋ยวมาเอาครับ โดนลุงเขาวางยานะครับเอาขนมจีบไปชิมนะ <laughs> จะไม่ซื้อก็กระไรอยู่ <laughs> ก็เลยจัดมาห้าลูก ไม่อุ่นให้มันร้อนหน่อยนะครับอร่อยอยู่นะครับอร่อยอยู่ <laughs> ตัว เปิดโดนลุงวางยาขนมจีบเอาขนมจีบคือจิ้ม <laughs> ก็เลยจิ้ม
อ๋อมีเลี้ยงข้าวเหรอ
มีอยู่มีร้านก๋วยเตี๋ยวมีอยู่ เดินเข้าไปดูข้างในก่อนนะครับ ใส่รองเท้าเข้าไปได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
อันนี้จะเป็นของฝาก ใช่ไหม มีของเยอะเลยนะครับไปดูของนี้หน่อย อืม เป็นรูปปั้นเณรครับเป็นกล่องเป็นกล่องเนี่ย อันนี้ปิดหู ปิดตา ออมสินเณรอ๋อเป็นออมสิน อันนี้เปิดใจนะ เลยก็จะมี ผ้านะครับ ผ้าพันคอนี่เป็นผ้าพันคอ นี่ออมสินเยอะเลย แล้วก็จะมีเสื้อผ้านะครับเป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้าล้านนาเห็นไหม นี่เป็นเสื้อ ก็มีรูปปั้นนะครับ รูปปั้นศิลปะ นี่เลยนี่เลยเสื้อ เป็นเสื้อไล่เชิงตะวัน อือหือ เรามีเงินสดเหรอ ยี่สิบบาท <laughs> เอาไปจ่ายลุงเขากัน โดนลุงเขาวางยาขนมจีบให้จิ้มอ่ะ อ่ะเราได้เงินละเดี๋ยวเราไปเอาขนมจีบก่อนสั่งลุงเขาไปเมื่อกี้ ลุงเขาวางยา ไปครับตัด ไปไหม ลองลื่นนะ มาแล้วมาแล้วอุ่นหรือยังครับ ร้อนแล้วนะ
ผมไม่มาผมก็บอกยังไม่ร้อนเลย
<laughs> ควันขึ้นแล้ว เดี๋ยวหน้าไฮคนก็เยอะฮะ
ไม่เขาอยู่นี่เขาต้องจัดงานเขาเขาเขาดูในเฟซกัน
อืม
เขาติดตามคนนี้ต้องดูในเฟซ เรื่องใหม่วันนี้ต้องไหร่ ติดตามในเฟซกันอย่างเดียว แต่กระเทียมกระเทียมอะไรไหม
ใส่ครับใส่เลย
ทุกอย่างนะ
ครับ
แต่อันนี้
จัดเต็มมาเลย
อืมแต่อันนี้มันจะ เย็น มันอยู่ในตู้เย็น วางไว้เลยคุณกลางวางเลยกลางวางกลางวางเอาเลยวางเลย
ครับ ตรงนี้นะครับเนาะ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ได้แล้วขนมจีบนะครับ อุ่นเรียบร้อยนะเดี๋ยวหาที่นั่งกินกัน มา
อุ้ยแป๊บ
โอเคเราได้ที่นั่งแล้วนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้ก็ ขนมจีบที่โดนลุงเขาวางยาเมื่อกี้นะครับให้ชิมนะ อยู่ก็เอาให้ผมชิมเลยผมก็ชิมนะ อันนี้ไม่อุ่นละ อืม อะไรอยู่นะครับนั่นก็เป็น กาแฟนะครับ ผมติดกาแฟนะ ต้องกินทุกวันนะครับไม่กินแล้วปวดหัวอเมเย็นนะครับ อืม ได้อยู่ หอมอยู่ อืม ชิมดิอันนี้ เอส เอสเย็นใช่ไหม เอสไม่ค่อยนัวเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ได้อยู่ กว้างนะครับ เนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบไร่นะสำหรับไร่เชิงตะวันตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเดินทั้งวันก็เหนื่อยอ่ะเหนื่อยจริงๆนะ แต่ก็มีอะไรให้ชมเยอะแยะมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะทางธรรมนะครับ ศิลปะทางธรรมแล้วก็เป็นคติสอนใจนะครับ ที่มีป้ายเขียนตลอดบอกทั้งทางนะ แล้วก็จะมีเป็นซุ้มดอก ซุ้มดอกนี้เรายังไม่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูตอนที่เดินออกไปนะ เดินออกไปจากตรงนี้นะครับ อีกอย่างนะครับ เข้าฟรีนะ เข้าฟรีไม่มีเก็บค่าบริการด้วยนะครับ มีห้องน้ำสะอาด อ่า ห้องน้ำสะอาดนะครับ บริการนะครับ มีทั้งชายทั้งหญิงแยกกัน เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เลยก็จะมีร้านกาแฟ เรามีร้านอาหารนะครับ ด้วยนะ ตรงนี้นะ ก็มีร้านของฝาก เรามีร้านหนังสือด้วย เป็นหนังสือทางธรรมนะครับ ใครที่เป็นสายมูนะครับ สายธรรมะนะครับ ก็ มาเที่ยวกันได้นะ ตรงนี้ไร่เชิงตะวันนะครับ อยู่ที่ ตำบลห้วยสักนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ มาไม่ถูกก็กดแผนที่เลยนะครับ ขึ้นแน่นอนครับ ไร่เชิงตะวันนะครับ อีกอย่างนะครับ บ้านผมอยู่แถวนี้นะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี ผมก็ มาหาผมได้นะ บ้านผมอยู่แถวนี้เลยนะครับ บ้านอยู่แถวนี้เลย บ้านผมอยู่ห้วยสักนี่แหละนะ อ่า โอเค ขนมจีบอัน ห้าลูกยี่สิบนะ ลุงก็ขายห้าลูกยี่สิบ ก็พอดีนะ ผมได้กินหกลูก <laughs> ผมได้กินหกลูกนะ หกลูกยี่สิบบาท ต่อดีกว่าครับ นั่งตรงนี้ไม่ได้ยุงเยอะมาก ยุงเยอะมากนะครับ ไปเดินไปต่อดีกว่า เฮ้ย ผมเจอณเดชน์ด้วย เฮ้ยทุกคนผมเจอณเดชน์ด้วยนะเห็นไหมถ่ายรูปคู่กับณเดชน์ก่อน สวัสดีครับณเดชน์ อ่า นี่นะครับ เมื่อกี้ที่เราไม่ได้เดินนะ เห็นไหม อุ้ยสวยมาก นะ แต่เป็นดอกเทียมนะครับทุกคน นะเป็นดอกเทียมนะ ไม่ใช่ดอกจริงนะครับ แต่ก็สวย สวยเลยนะครับ ถ่ายรูปออกมาสวยมาก แล้วก็จะมีเป็น คติสอนใจนะครับ เขียนบอกตลอดทั้งทางนะครับ ใครที่เดินมาก็ ถ่ายรูปแล้วก็อ่านคติสอนใจนะครับ เก็บไปคิดได้ สวยงามเลยนะครับ เห็นไหม สุด สุดทางเดินเลยนะครับ อันนี้เป็นสุดทางเดินแล้วนะครับ เราเดินเข้าทางหน้าข้างหน้าตรงนู้นนะครับ ตรงอาคารตรงนี้นะ แล้วก็เดินวน วนวนวนแล้วก็มาออกตรงนี้นะครับ แล้วก็สุดทางเดินแล้วก็เดินเดินออกตรงนี้เนาะประมาณนี้นะครับ นี่เลยนี่เลยอ่า อิ่มนะครับ กินอ่าขนมจีบแล้วก็ กาแฟนะครับ นี่เลยนะครับ ใครที่มาเชียงรายนะมาแถวห้วยสักนะ หรือว่าใครที่เป็นสายมูสายปฏิบัติธรรมนะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะมีกิจกรรมมาเรื่อยๆนะ ก็สามารถติดตามที่หน้าเพจของอาทางไร่เชิญตะวันได้นะเขาจะมีการนั่งกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะนั่งสมาธิอะไรเขาจะมีกิจกรรมทางธรรมกันนะครับ ใครที่สนใจใครที่จะมาเที่ยวนะ ก็ ติดตามกิจกรรมทางเพจเขาได้นะครับ ส่วนผมบ้านอยู่ใกล้ตรงนี้นะ ผมมาตอนไหนก็ได้นะ หรือว่าใครที่จะให้ผมพามาเที่ยวตรงนี้นะครับ ก็ ทักผมมาเลยนะ เดี๋ยวผมพามาเที่ยวนะครับ บ้านผมไม่ไกลอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวดาบกันนะครับ ช่วงท้ายคลิปนี้มีรีวิวดาบให้ชมนะ ผมมีดาบมาให้ดูหนึ่งเล่มนะครับ เป็นอ่าดาบ เป็นโอคาตานะนะครับ เป็นโอคาตานะใบสเปคก็จะเป็นตีทบดามัสกัสนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดาบกันนะครับ สวัสดีครับ ก็มารีวิวนะหลังจากที่เราไปเที่ยวไร่เชิงตะวันมานะครับ ก็มารีวิวดาบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโอคาตานะนะครับ ขนาดความยาวรวมอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรนะ โอ้ยยาวมากเลยนะครับ แบบนี้เลยนะ เห็นไหม นี่นะครับโอคาตานะนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ ยาวรวมเนาะ ส่วนของด้ามจับนะ ด้ามจับจะยาวขนาดปกติเลยยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้นะทำจากไม้หุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีแดงนะครับ แล้วก็พันด้วยผ้าสีดำ สวยงามเลยนะครับซึบะนะครับซึบะจะเป็นกรงล้อเหล็กนะ เห็นไหมกรงล้อเหล็กแบบนี้นะครับ เป็นวงกลมแบบนี้เลย ส่วนฝักดาบนะ ฝักดาบตัวนี้จะเป็นสีดำมุก ดำมุกสวยๆแบบนี้เลยนะครับดำมุกสวยๆแบบนี้เลย นี่นี่ดำมุกสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เชือกมันฝักก็จะเป็นซาเกโอะเส้นใหญ่แข็งๆสีดำแบบนี้นะครับ นี่นะสวยงามสวยงาม ต่อไปนะครับส่วนของใบดาบนะ ใบดาบตัวนี้จะเป็นเหล็กตีทบดามัสกัสนะ เหล็กตีทบดามัสกัสนะครับ ตัวนี้ขนาดความยาวของใบดาบอยู่ที่สามสิบแปดเซนนะครับสามสิบแปดเซนเนาะ เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับ ตัวนี้ตีทบดามัสกัสนะครับ ตัวนี้สวยงามเลยเห็นลายตีทบไหม อ่านี่นะครับ ฮาบากิจะเป็นทองเหลืองแท้นะ ไม่มีโลโก้ไม่มีตาอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ นี่เลยสันหนาแปดมิลเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะบอกเลยเหมาะสำหรับคนที่ตัวใหญ่ๆเหมาะสำหรับคนที่ตัวใหญ่ๆนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ตัวนี้ราคาปกติอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาทนะ ห้าพันสองร้อย บาทผม ลดให้ทันทีเลย ตอนนี้เหลือ สี่พันสองร้อย สี่พันสองร้อย เท่านั้นนะครับ ลดให้ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็จะมีกล่องมีกล่องมีน้ำมันนะครับ มีกล่องมีน้ำมันให้นะ มีกล่องมีน้ำมันให้ ใครสนใจใครอยากได้ ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะ มีเล่มเดียวเท่านั้น มีเล่มเดียวเท่านั้นเนาะ โอเคครับสำหรับใครสุดท้ายนี้เนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนะครับของทาง Samurai Thailand นะครับ ตอนนี้ผมก็จะเริ่มกลับมาทำคลิป YouTube ใหม่นะ กลับมาทำคลิป YouTube ใหม่นะครับ ใครที่กดติดตามอยู่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดหัวใจให้ด้วยนะครับ ก็จะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ แล้วก็มีรีวิวดาบให้ชมด้วย ก็กดติดตามกันก็แล้วกันนะครับเนาะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เอาคลิปต่อไป ผมว่ามีแผนจะไป อ่าถ้ำปูถ้ำปลานะถ้ำปูถ้ำปลาก็จะเป็นที่เที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับ เป็นแบบ ลึกลับหน่อย ลึกลับหน่อย เราติดตามกันแล้วกัน นี่ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย